รู้หรือไม่ว่าโรคเบาหวานเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคร้ายชนิดอื่นๆ เช่นโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคไต เบาหวานขึ้นจอประสาทตา ซึ่งอาจทำให้คุณตาบอดได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sugar Free Series วิดีโอให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวาน episode ที่ 5 วันนี้เราจะมาดูกันว่าเรื่องร้ายๆที่มากับโรคเบาหวานมีอะไรกันบ้าง มาดูกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หมอต้องขออธิบายก่อนว่าโรคเบาหวานนะคะ ส่งผลอย่างไรต่อร่างกายของเราค่ะ โรคเบาหวานจะทำให้ระดับน้ำตาลในร่างกายสูงขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีผลเสียนะคะ ต่อระบบหลอดเลือดนะคะ อาจจะทำให้เกิดการอักเสบของผนังหลอดเลือดนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะทำให้หลอดเลือดแข็งนะคะ อาจจะมีไขมันนะคะ ไปจับบริเวณผนังของหลอดเลือดนะคะ อาจจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยตีบได้ค่ะ ส่งผลให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะ ลดน้อยลง ทำให้อวัยวะเหล่านั้นนะคะ เกิดความเสื่อมนะคะ แล้วก็ทำงานได้ลดน้อยลงค่ะ ถ้าเราไม่สามารถควบคุมเบาหวานได้ ก็จะส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นระยะเวลายาวนาน ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมาได้มากมายค่ะ โดยภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานนะคะ ก็แบ่งออกเป็น2ลักษณะนะคะ คือภาวะแทรกซ้อนแบบเฉียบพลัน กับภาวะแทรกซ้อนแบบเรื้อรังค่ะ ภาวะแทรกซ้อนแบบเฉียบพลันนะคะ ก็อาจเกิดขึ้นได้แก่ภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ หรือว่าภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำค่ะ ส่วนภาวะแทรกซ้อนแบบเรื้อรังนะคะ อาจจะเกิดขึ้นในหลอดเลือดแดงขนาดเล็ก หรือว่าเกิดกับหลอดเลือดแดงขนาดใหญ่ค่ะสำหรับภาวะแทรกซ้อนเรื้อรังที่เกิดกับหลอดเลือดแดงขนาดเล็กนะคะ ก็อาจจะเกิดกับตาไต หรือว่าเส้นประสาทต่างๆนะคะ ถ้าเกิดขึ้นที่ตานะคะ ก็อาจจะมีเบาหวานขึ้นจอประสาทตานะคะ ทำให้มีเลือดออกในตานะคะ จนทำให้คนไข้สามารถตาบอดได้เลยค่ะ ถ้าเกิดที่ไตนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเบาหวานลงไตนะคะ ก็อาจจะทำให้คนไข้มีไข่ขาวรั่วมาในปัสสาวะนะคะ อาจเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันนะคะ แล้วก็ไตวายเรื้อรังได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดกับเส้นประสาทส่วนปลายนะคะ ก็อาจจะทำให้คนไข้นะคะ มีลักษณะชาปลายมือปลายเท้านะคะ นอกจากนี้ก็อาจจะเกิดแผลที่เกิดขึ้นง่ายนะคะ ทำให้คนไข้เนี่ยอาจจะมีเท้าผิดรูปได้เลยค่ะ ภาวะแทรกซ้อนเรื้อรังที่เกิดกับหลอดเลือดแดงขนาดใหญ่นะคะ อาจจะเกิดกับสมอง หัวใจ หรือว่าหลอดเลือดส่วนปลายค่ะ ถ้าเกิดกับสมองนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดหลอดเลือดสมองตีบ หรือว่าหลอดเลือดสมองแตกได้ค่ะ ถ้าเกิดกับหัวใจนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ รวมไปถึงภาวะหัวใจล้มเหลวค่ะ ก็ต้องตอบตรงนี้เลยค่ะว่าผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่2มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ โดยภาวะแทรกซ้อนทางด้านหัวใจและหลอดเลือดที่เกิดขึ้นนะคะ ก็อาจจะพบภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ รวมไปถึงอาจเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ค่ะ โดยการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวนั้นนะคะ พบได้ประมาณ14%นะคะของผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานค่ะ นอกจากโอกาสที่จะเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ สิ่งสำคัญที่เราต้องพึงระวังนะคะ ก็คือการเกิดโรคไตเรื้อรังค่ะ ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของโรคเบาหวานค่ะ โรคไตเรื้อรังนะคะ สามารถพบได้นะคะในผู้ป่วยเบาหวานนะคะถึง 1 ใน 3 นะคะ โดยเฉพาะในคนที่ไม่สามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีนะคะ รวมไปถึงผู้ป่วยที่สูงอายุนะคะ อายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไปนะคะ นอกจากนี้นะคะก็คือถ้าผู้ป่วยนะคะมีประวัติโรคไตในครอบครัวนะคะ ก็เป็นความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคไตเรื้อรังได้มากขึ้นค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ อัตราการกรองของเสียของไตนะคะ ในคนปกติจะลดลงเฉลี่ยนะคะ ประมาณ 1 มิลลิลิตรต่อนาทีนะคะ ในทุกๆปีนะคะ แต่ถ้าเราเกิดเป็นเบาหวานขึ้นมาแล้วนะคะ และไม่สามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีนะคะ อัตราการกรองของเสียของไตนะคะ จะลดลงถึง 10 มิลลิลิตรต่อนาทีนะคะ ในทุกๆปีค่ะ นั่นแปลว่านะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานนะคะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีนะคะ ก็จะทำให้เราเกิดภาวะไตเรื้อรังนะคะ เกิดขึ้นภายในระยะเวลานะคะ ประมาณ 5-10 ปีนะคะ และเราก็อาจจะต้องรักษานะคะ ด้วยการฟอกไตได้เลยค่ะ แม้ว่าภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่มากับโรคเบาหวานจะดูอันตรายนะคะ แต่เราสามารถป้องกันได้ค่ะ เพียงแค่ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ เราต้องควบคุมระดับน้ำตาลให้ได้ดีนะคะ โดยปกตินะคะ เป้าหมายในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของเรานะคะ ก็อยากให้ระดับน้ำตาลก่อนอาหารนะคะ อยู่ในช่วงประมาณ 80-130 นะคะ มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะคะ แล้วก็ระดับน้ำตาลสะสมนะคะ ควรจะน้อยกว่า 7% ค่ะสำหรับการควบคุมระดับน้ำตาลนะคะ เราจะทำอย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ อันดับที่2นะคะ แล้วก็ควบคุมเบาหวานโดยการใช้ยาที่เหมาะสมค่ะสำหรับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราจะทำอย่างไรนะคะ อันดับแรกก็คือควบคุมอาหาร อันดับที่2คือออกกำลังกายนะคะสำหรับการควบคุมอาหารเราจะทำอย่างไรนะคะ ก็คือเราจะต้องควบคุมการรับประทานพวกข้าวแล้วก็แป้งนะคะ โดยเฉลี่ยโดยทั่วไปนะคะ เราไม่ควรรับประทานข้าวหรือแป้งนะคะ มากกว่า 8-12 ทัพพีต่อวันค่ะ ควรควบคุมการบริโภคน้ำตาลนะคะ ให้น้อยกว่า 6 ช้อนชาต่อวันค่ะ เน้นเป็นการรับประทานพวกผักนะคะ แล้วก็เป็นโปรตีนนะคะ พวกเนื้อสัตว์ต่างๆค่ะสำหรับการออกกำลังกายนะคะ ที่แนะนำในผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ก็แนะนำเป็นการออกกำลังกายนะคะ แบบแอโรบิกนะคะ โดยที่การออกกำลังกายเป็นแบบปานกลางนะคะ คือระดับความเหนื่อยเนี่ยพอที่จะพูดเป็นประโยคได้ค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นวันละประมาณ 30-50 นาทีนะคะ โดยเฉลี่ยประมาณ 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ อาจจะออกกำลังกายแบบต้านแรงนะคะ เช่น การยกเวทนะคะ หรือว่ายกน้ำหนักนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ ในผู้ป่วยที่สูงอายุนะคะ แนะนำให้มีการออกกำลังกายแบบทรงตัวนะคะ เช่น ไทชิ ไทเก๊ก หรือว่าโยคะนะคะ เพื่อเพิ่มความสมดุลของร่างกายค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราจะต้องมีการประเมินนะคะ และติดตามภาวะแทรกซ้อนต่างๆของโรคเบาหวานนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราควรจะต้องมีการตรวจร่างกายอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะ รวมไปถึงการตรวจเท้านะคะ อย่างน้อยปีละครั้งค่ะ มีการตรวจตานะคะ ปีละ 1 ครั้งค่ะ มีการตรวจปัสสาวะนะคะ เพื่อดูว่ามีไข่ขาวรั่วในปัสสาวะหรือเปล่า ปีละ 1 ครั้งค่ะ มีการตรวจระดับไขมันในเลือดนะคะ ว่ามีความผิดปกติหรือเปล่า อย่างน้อยปีละ 1 ครั้งนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ควรมีการตรวจฟันนะคะ และสุขภาพทางช่องปากนะคะ โดยทันตแพทย์อย่างน้อยปีละ 1 ครั้งค่ะ หมอเชื่อว่าโรคเบาหวานไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวนะคะ ถ้าเรารู้จักวิธีรักษาและรับมือกับมัน เราก็สามารถที่จะกลับมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับโรคเบาหวานนะคะ สามารถติดตามได้ทางช่องทางที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมอขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ